นิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่าน เรื่องเฉินผิงบุตรแห่งราชามังกรบทที่ 4025 เดิมพันเฉินผิงกัดฟันและร่างกายของเขาก็ล้มลงอย่างรวดเร็ว เปลวไฟรอบตัวเขารุนแรงขึ้นเรื่อยๆและมีวังวนเปลวไฟตามมาด้วย เมื่อเฉินผิงรู้สึกว่าความเร็วของร่างกายของเขาลดลง เขาก็ตระหนักว่าเขามาถึงจุดต่ำสุดแล้ว เฉินผิงพยายามควบคุมลมหายใจอย่างเต็มที่ เป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะต้านทานเปลวไฟที่ก้นแม่น้ำแมกมา หากเขาถูกดูดเข้าไปในวังวนเขาจะต้องถึงวาระอย่างแน่นอน เจ้าหนูขอข้าดูหน่อยว่าคราวนี้เจ้าจะหนีไปไหนได้ เสียงของผู้เฒ่าตู้ดังขึ้น เฉินผิงเห็นว่าผู้เฒ่าตู้อยู่ข้างหลังเขาเหมือนพลาสเตอร์หนังสุนัขเสมอ และตอนนี้เขาอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยให้คุณจับฉันได้ ดังนั้นยอมแพ้ซะ หลังจากที่เฉินผิงพูดจบเขาก็มองไปที่กระแสน้ำวนเปลวไฟและมุ่งหน้าไปยังกระแสน้ำวนเปลวไฟอย่างเด็ดเดี่ยว ผู้เฒ่าตู้ตกใจเขาไม่เข้าใจว่าเฉินผิงยอมตายในวังวนแห่งเปลวไฟมากกว่าปล่อยให้ตัวเองฆ่าเขา ทันทีที่ร่างกายของเฉินผิงเข้าใกล้กระแสน้ำวนเปลวไฟ เขาก็ถูกดูดเข้าไปด้วยแรงดูดอันมหาศาล ผู้เฒ่าตู้เฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ แต่ไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า เขารู้ว่าถ้าเขาถูกดูดเข้าไปในกระแสน้ำวนเปลวไฟ เขาจะตายอย่างแน่นอน พึ่งแม้ว่าจะเป็นศพก็ตาม ฉันจะเอามันกลับมาและรับรางวัลจากพันธมิตรผนึกอสูร ผู้เฒ่าตู้ตะคอกอย่างเย็นชาและรอเฉินผิงอย่างเงียบๆ ขณะที่เฉินผิงถูกดึงเข้าไปในวังวนแห่งเปลวไฟ เขาก็หายใจเข้าลึกๆพลังทางจิตวิญญาณในร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไปทันที และแสงแห่งเปลวไฟก็แวบขึ้นมาในดวงตาของเขา ดาวต้นกำเนิดไฟในร่างกายของเฉินผิงส่องแสงอย่างสิ้นหวัง แม้ว่าพลังไฟดั้งเดิมของเฉินผิงจะต้านทานได้อย่างบ้าคลั่ง แต่เขาก็ยังรู้สึกเหมือนร่างกายของเขากำลังจะถูกทำลายด้วยวังวนแห่งเปลวเพลิงนี้ ผู้เฒ่าตู้เฝ้าดูอย่างเงียบๆจากด้านนอกพร้อมกับเยาะเย้ยบนใบหน้าของเขา เมื่อเฉินผิงรู้สึกว่าเขาทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาก็ปล่อยหุ่นออกทันที เขาหยิบเอาแก่นแท้ของไฟขั้นสูงสุดออกมาจากหุ่นเชิดโดยไม่ได้ตั้งใจ หากไม่มีแก่นแท้ของไฟขั้นสูงสุด หุ่นเชิดก็พังทลายลงทันทีด้วยกระแสน้ำวนเปลวไฟ ด้วยแก่นแท้ของไฟขั้นสูงสุดในมือของเขาจู่ๆเฉินผิงก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นอย่างมาก แม้ว่าหุ่นจะถูกทำลายแต่เฉินผิงก็ยังปลอดภัยในขณะนี้ เฉินผิงยังเสี่ยงโชคและฝากความหวังไว้กับวิญญาณเพลิงสูงสุดนี้ ไม่เช่นนั้นเขาจะริเริ่มเข้าสู่กระแสน้ำวนเปลวไฟได้อย่างไร เฉินผิงใช้ประโยชน์จากช่วงเวลานี้และใช้ร่างไฟแท้จริงอย่างรวดเร็ว และร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในทะเลแห่งจิตสำนึกของเฉินผิง ร่างกายของเฉินผิงก็เริ่มดูดซับพลังงานของเปลวไฟ เขาใช้เปลวไฟเหล่านี้เพื่อทำให้ร่างกายของเขาสงบลง ในเวลาเดียวกันร่างของธรรมกายแท้จริงก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เฉินผิงดูดซับพลังงานเปลวไฟอย่างตากลาตากลาม และเมื่อผู้เฒ่าตู้มองไปที่เฉินผิง เขานั่งขัดสมาธิโดยคุกเข่าลงและไม่ถูกทำลายด้วยกระแสน้ำวนเปลวไฟ เขาตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เขาไม่เข้าใจว่าเฉินผิงใช้วิธีใดในการเอาชีวิตรอดในวังวนเปลวเพลิงอันรุนแรงนี้ และดูเหมือนว่ากระแสน้ำวนเปลวไฟไม่ได้สร้างอันตรายใดๆต่อเฉินผิง ขณะที่เฉินผิงดูดซับเปลวไฟต่อไป ร่างไฟแท้จริงก็ทำให้เกิดสุญญากาศขึ้นรอบๆตัวของเขา กระแสน้ำวนขนาดใหญ่ค่อยๆอ่อนลงและกระแสน้ำวนกำลังจะหายไป ให้ตายเถอะมันแปลกจริงๆ ใบหน้าของผู้เฒ่าตู้เต็มไปด้วยความสับสนเขาไม่เข้าใจจริงๆว่าเฉินผิงซึ่งเป็นพระภิกษุระดับที่ 4 ในอาณาจักรข้ามความทุกข์ยากมีอะไรบ้าง เขาไม่กลัวกระแสน้ำวนเปลวไฟด้วยซ้ำ และดูเหมือนว่ากระแสน้ำวนเปลวไฟนั้นกำลังจะหายไป แต่ผู้เฒ่าตู้พร้อมแล้วในขณะนี้ ทันทีที่กระแสน้ำวนเปลวไฟหายไป เขาจะโจมตีเฉินผิงทันที และเฉินผิงยังสังเกตเห็นว่ากระแสน้ำวนเปลวไฟกำลังหายไปอย่างช้าๆ ดังนั้นร่างกายจึงเคลื่อนไหวต่อไป และกระแสน้ำวนเปลวไฟก็เคลื่อนไหวไปพร้อมกับเฉินผิงด้วยบทที่ 4026 ต่อสู้ในไม่ช้าเฉินผิงก็ถูกรวมเข้ากับกระแสน้ำวนเปลวไฟขนาดใหญ่อีกครั้ง เมื่อผู้เฒ่าตู้เห็นสิ่งนี้เขาแทบจะโกรธแทบตายวังวนเปลวไฟเหล่านี้อาจปิดกั้นเฉินผิงและป้องกันไม่ให้เขาหลบหนีไปได้ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเครื่องรางของเฉินผิงแล้ว เฉินผิงมองดูเปลวไฟที่หมุนรอบตัวเขาจริงๆในตอนนี้เขาชอบมันมากด้วยการใช้กระแสน้ำวนเปลวไฟนี้เฉินผิงเริ่มฝึกฝนขณะหลบหนี ผู้เฒ่าตู้ทำได้แค่มองดูอย่างช่วยไม่ได้ แต่ไม่กล้าเข้าใกล้เพราะพลังดูดอันมหาศาลของกระแสน้ำวนเปลวไฟจะดูดเขาเข้าไป ตอนนี้เขาต้องทนต่อการโจมตีของเปลวไฟบนร่างกายของเขา และยังต้องหลีกเลี่ยงกระแสน้ำวนเปลวไฟที่ปรากฏเป็นครั้งคราว ใบหน้าผีรอบๆตัวของผู้เฒ่าตู้ได้หมุนไปจนถึงขีดจำกัดแล้วในขณะนี้ ผู้เฒ่าตู้คำรามด้วยความโกรธ เขายังคงสามารถมองดูเฉินผิงห่างออกไปเรื่อยๆ ในฐานะปรมาจารย์แห่งอาณาจักรมหายาน เขาถูกหลอกโดยเฉินผิงพระภิกษุหนุ่มแห่งอาณาจักรข้ามความทุกข์ยากระดับที่สี่โกรธมากจนแทบจะอาเจียนเป็นเลือด ในไม่ช้าร่างของเฉินผิงก็หายไปอย่างสมบูรณ์ในวังวนแห่งเปลวไฟ และผู้เฒ่าตู้ก็ไม่รู้สึกถึงลมหายใจของเฉินผิงอีกต่อไปผู้เฒ่าตู้กำลังจะบ้าเขาอดทนต่อความรู้สึกไม่สบายทางร่างกายและยังคงค้นหาในที่ลึกที่สุดแต่หลังจากค้นหามาเป็นเวลานานก็ไม่มีวี่แววของเฉินผิงเลยและใบหน้าผีที่อยู่ข้างๆเขาก็เริ่มแตกออกเป็นชิ้นๆหากไม่ได้รับการคุ้มครองจากใบหน้าผีร่างกายของผู้เฒ่าตู้ก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีของเปลวเพลิงได้ผู้เฒ่าตู้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากว่ายทวนน้ำอย่างสิ้นหวังผู้เฒ่าตู้ถูกแขวนอยู่เหนือแม่น้ำแมกมารู้สึกหดหู่ใจอย่างยิ่งสาวกทั้งหมดที่เขาพามาด้วยถูกสังหารและเขาไล่ตามมาเป็นเวลานานแต่เขาไม่ได้ทำร้ายเฉินผิงเลยถ้าบอกแบบนี้ใครจะเชื่อล่ะในอาณาจักรมหายานฉันไม่สามารถจัดการกับพระภิกษุระดับสี่ในอาณาจักรข้ามความทุกข์ยากได้ไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้แต่นี่คือความจริงผู้เฒ่าตู้รู้สึกเสียใจที่มาที่นิกายจื่อหยานนี้จะดีกว่าถ้าปล่อยให้ผู้เฒ่าคนอื่นๆเข้ามาเดิมทีเขาต้องการได้รับเครดิตแต่เมื่อนิกายใบหน้าผีกลืนกินนิกายจื่อหยานในคราวเดียวสถานะของเขาจะสูงขึ้นอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้ทุกอย่างวุ่นวายไปหมดถ้าเขาฆ่าเฉินผิงไม่ได้เขาไม่รู้จะกลับไปอธิบายยังไงเมื่อมองดูลาวาที่กลิ้งไปมาสีหน้าของผู้เฒ่าตู้ก็ดูน่าเกลียดมากขึ้นเรื่อยๆดูเหมือนว่าหากไม่เสียสละก็ไม่มีทางส่งมอบได้หลังจากที่ผู้เฒ่าตู้เงียบไปครู่หนึ่งร่องรอยของความมุ่งมั่นก็แวบขึ้นมาในดวงตาของเขาทันทีหลังจากที่ผู้เฒ่าตู้โบกมือใบหน้าผีหลายสิบหน้าก็เข้ามาหาผู้เฒ่าตู้และในเวลาเดียวกันก็มีเสียงกรีดร้องดังออกมาจากใบหน้าผีเหล่านี้ใบหน้าผีหลายสิบหน้าเริ่มแนบชิดกับร่างของผู้เฒ่าตู้และร่างกายของผู้เฒ่าตู้ยังคงขยายออกอย่างต่อเนื่องใบหน้าผีเหล่านี้มีรูปร่างที่แตกต่างกันและใบหน้าที่ดุร้ายและทั้งหมดนั้นติดอยู่กับร่างของผู้เฒ่าตู้ทำให้ผู้เฒ่าตู้ดูเหมือนมีใบหน้าหลายสิบหน้าสำหรับใบหน้าผีของผู้เฒ่าตู้มันค่อยๆแตกออกจากกึ่งกลางคิ้วของเขาจากนั้นเลือดก็ไหลลงมาระหว่างคิ้วของเขาไม่ว่าเลือดจะไหลไปที่ไหนทุกใบหน้าผีก็จะถูกดูดเข้าไปอย่างตะกลาตะกลามขณะเดียวกันก็เปล่งออร่าปีศาจที่แข็งแกร่งออกมาเปลวไฟสีดำแปลกๆหมุนรอบตัวผู้เฒ่าตู้อย่างต่อเนื่องเมื่อมองดูแม่น้ำลาวาเบื้องล่างผู้เฒ่าตู้ก็รีบลงไปทันทีคราวนี้ผู้เฒ่าตู้เร็วมากและไม่ได้รับผลกระทบจากเปลวเพลิงเลยในขณะนี้เฉินผิงยังคงอยู่ที่ก้นแม่น้ำแมกมาโดยมีร่างกายของเขาอยู่กลางกระแสน้ำวนเปลวไฟ ที่นี่คือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดแค่เฉินผิงไม่รู้ว่าตอนนี้ผู้เฒ่าตู้จากไปแล้วหรือไม่แต่แม้ว่าผู้เฒ่าตู้จะมีความแข็งแกร่งของอาณาจักรมหายานเขาก็ไม่สามารถอยู่ที่ก้นแม่น้ำแม็กมาได้นานเกินไปเฉินผิงถูกห่อหุ้มอยู่ในวังวนแห่งเปลวไฟและเดินหน้าต่อไปเฉินผิงไม่รู้ว่าจะพาไปที่ไหนตอนนี้เขาแค่อยากกำจัดการไล่ตามของผู้เฒ่าตู้บทที่ 4027 เอาความคิดเล็กๆของคุณออกไปแต่เมื่อเฉินผิงก้าวไปข้างหน้าเขาพบว่าไม่มีถนนและมีกำแพงหินอยู่ข้างหน้าเขาสถานที่ที่เฉินผิงล้มลงนั้นเป็นเหวในขณะนี้เฉินผิงมาถึงจุดสิ้นสุดของเหวแล้วคราวนี้เฉินผิงไม่มีทางเลือกนอกจากว่ายน้ำขึ้นไปเมื่อเฉินผิงว่ายขึ้นไปเขาเห็นว่ากำแพงหินถูกเปลวเพลิงเผาเป็นผลึกที่พิเศษมากทั้งหมดส่องแสงสีแดงดูใสและน่าดึงดูดมากเฉินผิงเอื้อมมือออกไปแตะกำแพงหินและกระแสไฟหนาทึบก็ไหลเข้าสู่ร่างกายของเฉินผิงดวงตาของเฉินผิงเป็นประกายเขาไม่คาดคิดว่าจะมีพลังงานเปลวไฟบริสุทธิ์สะสมอยู่ในนั้นหากคุณใช้คริสตัลเหล่านี้เพื่อดับร่างกายธรรมะไฟแท้จริงและเพิ่มพลังไฟสูงสุดของคุณเองคุณจะได้รับผลลัพธ์2เท่าอย่างแน่นอนโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียวเมื่อคิดถึงสิ่งนี้เฉินผิงก็รีบหยิบดาบสังหารมังกรออกมาอย่างรวดเร็วและโจมตีกำแพงหินด้วยดาบเล่มเดียวพยายามสับคริสตัลที่อยู่บนนั้นแต่เฉินผิงโจมตีด้วยดาบของเขาหลายครั้งแต่กำแพงหินกลับไม่ขยับเลยคริสตัลเหล่านี้แข็งแกร่งมากเมื่ออยู่ที่นี่และถูกเปลวเพลิงเผาไปใครจะรู้ว่านานแค่ไหนคริสตัลก็ต้องแข็งแกร่งมากเมื่อเห็นว่าไม่มีทางที่จะเอาคริสตัลออกไปได้เฉินผิงทำได้เพียงกดมือของเขาบนผนังหินอย่างเงียบๆเพื่อดูดซับเปลวไฟในคริสตัลสถานที่แห่งนี้ช่างมหัศจรรย์จริงๆฉันหวังว่าฉันจะได้เห็นมันที่ไหนสักแห่งจริงๆจอมมารฉีหยุนกล่าวคุณเคยเห็นมันไหมคุณเคยเห็นมันที่ไหนเฉินผิงถามอย่างรวดเร็วฉันจำไม่ได้เธอก็รู้ว่าฉันสูญเสียความทรงจำและจำไม่ได้แต่ถ้าคุณให้ฉันควบคุมร่างกายบางทีฉันอาจจะจำอะไรบางอย่างได้ความคิดของจอมมารฉีหยุนไม่ได้ถูกซ่อนไว้เลยเป็นไปไม่ได้คุณควรละความคิดเล็กๆน้อยๆของคุณทิ้งซะเฉินผิงจ้องมองไปที่จอมมารฉีหยุนเจ้าหนูตอนนี้คุณกำลังทำให้ฉันมีความสุขเมื่อฉันฟื้นร่างกายและกลับสู่สวรรค์ฉันจะช่วยคุณอย่างแน่นอนจอมมารฉีหยุนเกือบจะขอร้องเฉินผิงให้ตายเถอะไม่ว่าคุณจะสามารถฟื้นตัวร่างกายของคุณได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่าฉันสามารถหาซากที่คุณทิ้งไว้ข้างหลังได้หรือไม่ ดังนั้นอย่ามายุ่งกับร่างกายของฉัน เฉินผิงส่ายหัว เขาจะไม่มีวันเห็นด้วยอีกต่อไปคราวนี้เฉินผิงเกือบตาย เฉินผิงเพิกเฉยต่อจอมมารฉีหยุนแต่ดูดซับพลังงานเปลวไฟในคริสตัลอย่างเงียบๆ ในขณะเดียวกันกายธรรมเพลิงแท้จริงก็มีความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ด้วยแก่นแท้ไฟขั้นสูงสุดที่อยู่ในมือเฉินผิงไม่จำเป็นต้องกลัวเปลวเพลิงที่ทรงพลังที่สุดอีกต่อไปแค่เฉินผิงยังรู้สึกสงสารที่หุ่นเชิดนั้นสูญเปล่า ในเวลานี้ผู้เฒ่าตู้รีบวิ่งเข้าไปในแม่น้ำแมกมาแล้ว และกำลังค้นหาตำแหน่งของเฉินผิง ในขณะนี้เขาไม่กลัวเปลวไฟอีกต่อไป และใบหน้าผีทั่วร่างกายของเขาช่วยให้เขาชดเชยพลังงานของเปลวไฟทั้งหมดได้ ขณะที่ผู้เฒ่าตู้ยังคงสำรวจต่อไป ในไม่ช้าเขาก็มาถึงจุดสิ้นสุดของเหว หินคริสตัลสีแดงบนกำแพงหินก็ดึงดูดผู้เฒ่าตู้ด้วย เมื่อผู้เฒ่าตู้กำลังจะดูคริสตัลสีแดง ทันใดนั้นเขาก็ค้นพบว่าเหนือศีรษะของเขาคือเฉินผิงที่กำลังดูดซับพลังงานเปลวไฟในคริสตัล ในเวลานี้กระแสน้ำวนรอบๆเฉินผิงค่อยๆหายไปและเฉินผิงยังไม่ได้ค้นพบการมีอยู่ของผู้เฒ่าตู้ เฉินผิงไม่เคยคิดเลยว่าผู้เฒ่าตู้จะมาแทบเท้าของเขา ท้ายที่สุดแล้วผู้เฒ่าตู้ไม่มีจิตวิญญาณแห่งไฟขั้นสูงสุด ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถอยู่ในที่ลึกที่สุดเป็นเวลานานได้ หลังจากค้นพบเฉินผิงแล้วการหายใจของผู้เฒ่าตู้ก็เริ่มเร็วขึ้นเล็กน้อย บนฝ่ามือของผู้เฒ่าตู้เปลวไฟสีดำจำนวนเล็กน้อยยังคงวนเวียนอยู่ และควบแน่นจนกลายเป็นลูกศรสีดำอันแหลมคม โห ลูกธนูยาวพุ่งออกไปเจาะเข้าไปในแมกมาทันทีทะลุผ่านชั้นเปลวเพลิงและมุ่งหน้าไปยังเฉินผิงราวกับดาวตก มีเสียงดังระเบิดและแม่น้ำแมกมาก็เริ่มเดือด เมื่อการระเบิดหายไปผู้เฒ่าตู้ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าเฉินผิงยังคงอยู่เหนือหัวของเขา ดูเหมือนจะไม่ได้รับการโจมตีใดๆเลยบทที่ 4028 การหลบเลี่ยงที่น่าอับอายในเวลานี้การแสดงออกของเฉินผิงเปลี่ยนไป และเขาก็รีบเอามือออกจากกำแพงหินแล้วมองไปที่ผู้เฒ่าตู้ด้านล่าง เหงื่อเย็นไหลออกมาบนหน้าผากของเฉินผิงโชคดีที่เฉินผิงเพิ่งฝึกฝนร่างกายเพลิงแท้จริง ดังนั้นร่างกายของเขาจึงถูกห่อหุ้มด้วยเปลวไฟ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รับบาดเจ็บจากผู้เฒ่าตู้ แต่สิ่งนี้ทำให้เฉินผิงตกใจไปแล้ว เฉินผิงรีบเร่งขึ้นไปอย่างรวดเร็ว กลั้นลมหายใจและตั้งสมาธิไปพร้อมๆกัน และกลั้นลมหายใจให้อยู่ในระดับต่ำสุด หากเขาไม่สามารถใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณเพื่อตรวจจับมันและเพียงแค่มองดู เขาก็จะไม่สามารถมองเห็นได้ไกลมากในแม่น้ำแมกมานี้ ผู้เฒ่าตู้เห็นว่าการโจมตีพลาดไปและเฉินผิงกำลังจะหลบหนี ดังนั้นเขาจึงเร่งและไล่ตามเขาไปเพื่อป้องกันไม่ให้เฉินผิงหลบหนีผู้เฒ่าตู้จึงกวนแม่น้ำลาวาด้วยมือทั้งสองข้างอย่างสิ้นหวังไฟสีดำพุ่งขึ้นอย่างดุเดือดทำให้แม่น้ำแมกมาทั้งหมดพลิกคว่ำด้วยวิธีนี้การหลบหนีของเฉินผิงในแม่น้ำลาวาจะช้าลงมากแต่ทั้งร่างกายของผู้เฒ่าตู้ก็เต็มไปด้วยใบหน้าผีและเขาก็ไม่ได้หยุดเลยเฉินผิงรู้สึกถึงแม่น้ำลาวาที่กำลังเดือดพล่านและอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเขารู้สึกว่าผู้เฒ่าตู้บ้าไปแล้วหากทำเช่นนี้พลังทางจิตวิญญาณของผู้เฒ่าตู้จะใช้เวลาไม่นานก็จะหมดลงและเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นผู้เฒ่าตู้ก็จะได้รับผลกระทบและช้าลงด้วยในกรณีนี้มันไม่เหมือนกันแต่เมื่อเฉินผิงกำลังคิดว่าผู้เฒ่าตู้จะบ้าหรือเปล่าจู่ๆก็มีร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาต่อหน้าเฉินผิงอย่างรวดเร็วขวางทางของเฉินผิงโดยตรงเฉินผิงมองอย่างใกล้ชิดและพบว่าเป็นผู้เฒ่าตู้แต่ในเวลานี้ผู้เฒ่าตู้ดุร้ายมากทั้งร่างกายของเขาเต็มไปด้วยใบหน้าผีและใบหน้าผีบนใบหน้าของเขาก็แยกออกจากตรงกลางและมีเลือดไหลออกมาจากหน้าผากของเขาอย่างต่อเนื่องและเลือดที่ไหลออกมาก็ถูกกลืนหายไปทันทีโดยใบหน้าที่น่ากลัวบนพวกเขาเมื่อเห็นฉากที่น่าสะพรึงกลัวนี้เฉินผิงก็สับสนเล็กน้อยเขาไม่รู้ว่าผู้เฒ่าตู้ใช้เทคนิคแบบไหนเจ้าหนูวันนี้ฉันต้องฆ่าคุณเพราะคุณฉันยังใช้วิธีลับของนิกายใบหน้าผีของเราด้วยซ้ำฉันเกรงว่าฉันจะต้องใช้เวลาหลายร้อยปีในการฟื้นตัวถ้าฉันไม่ฆ่าคุณฉันก็ไม่คืนดีผู้เฒ่าตู้จ้องมองที่เฉินผิงหวังว่าเขาจะกลืนกินเฉินผิงได้ทันทีเฉินผิงไม่คาดคิดมาก่อนว่าผู้เฒ่าตู้จะจ้องมองเขาและใช้วิธีการลับบางอย่างเพื่อฆ่าเขาฉันเห็นแสงสีดำควบแน่นบนฝ่ามือของผู้เฒ่าตู้อีกครั้งจากนั้นแสงสีดำก็ระเบิดออกมาเปล่งประกายความสดใสนับไม่ถ้วนทันใดนั้นพื้นที่ของเฉินผิงก็ถูกปกคลุมไปหลายสิบไมล์ดูเหมือนว่าผู้เฒ่าตู้กลัวว่าเฉินผิงกำลังหลบหนีดังนั้นเขาจึงควบคุมเฉินผิงก่อนเฉินผิงรู้สึกถึงแสงประกายความสดใสรอบตัวเขาและเขารู้ว่าคราวนี้เขาถึงวาระแล้วจริงๆเห็นได้ชัดว่าผู้เฒ่าตู้จะต้องชนะและจะไม่ยอมให้โอกาสเฉินผิงเฉินผิงรู้สึกถึงแสงประกายความสดใสที่ยังคงมีมาและทำได้เพียงหลบด้วยความตื่นตระหนกเพียงแต่ในขณะที่แสงประกายความสดใสยังคงหดตัวพื้นที่สำหรับเฉินผิงที่จะเคลื่อนไหวก็เริ่มเล็กลงเรื่อยๆให้ตายเถอะผู้ชายคนนี้ตั้งใจจะตายจริงๆเฉินผิงสาปแช่งเจ้าหนูให้ฉันควบคุมร่างกายของคุณเดี๋ยวนี้แล้วฉันจะช่วยคุณฆ่าเขา จอมมารฉีหยุนกล่าวในเวลานี้เฉินผิงเพิกเฉยต่อจอมมารฉีหยุนหากเขายอมให้เขาควบคุมร่างกายของเขาจริงๆแม้ว่าจะเป็นไปได้ที่จะทำลายผู้เฒ่าตู้เฉินผิงก็รู้ว่าร่างกายของเขาจะถูกทำลายเมื่อเห็นว่าเฉินผิงไม่ได้พูดจอมมารฉีหยุนก็พูดต่อมันไม่สำคัญหรอกถ้าคุณไม่ปล่อยให้ฉันควบคุมคุณ คุณจะหนีไม่พ้นแบบนี้คุณสามารถลองใช้กระแสน้ำวนเปลวไฟอีกครั้งหลังจากได้ยินคำพูดของจอมมารฉีหยุนแล้วเฉินผิงก็รีบมองไปรอบๆแต่ที่นี่ไม่มีกระแสน้ำวนเปลวไฟในตอนแรกเฉินผิงกลัวกระแสน้ำวนเปลวไฟแต่ตอนนี้เขากำลังรอคอยที่กระแสน้ำวนเปลวไฟจะปรากฏขึ้นที่นี่ไม่มีกระแสน้ำวนเปลวไฟเฉินผิงพูดอย่างกังวลใจ บทที่ 4029 ทรมานคุณอย่างช้าๆ คุณมันโง่จริงๆ ถ้าคุณไม่มีกระแสน้ำวนเปลวไฟ คุณไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาเองได้ จอมมารฉีหยุนพูดอย่างไร้คำพูด ทำเองเหรอ เฉินผิงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นทันที ราวกับว่าเขาเข้าใจอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นทันทีไฟจากใจกลางโลกก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเฉินผิงและไฟจากใจกลางโลกยังคงหมุนอยู่บนฝ่ามือของเฉินผิง เฉินผิงไม่ลังเลเลยที่จะผสมไฟจากใจกลางโลกกับแมกมาที่อยู่รอบๆ ลมหายใจของเปลวเพลิงในแมกมาเหล่านี้ก็เป็นไฟจากศูนย์กลางของโลกเช่นกัน ดังนั้นเปลวไฟทั้งสองจึงไม่แยกจากกันเลย ในขณะที่ไฟโลกชั้นในที่เฉินผิงขว้างยังคงหมุนต่อไป ลมหายใจของเปลวไฟโดยรอบก็ถูกดูดซับอย่างช้าๆ และกระแสน้ำวนเปลวไฟขนาดเล็กก็เริ่มก่อตัว ในเวลาเพียงชั่วครู่กระแสน้ำวนเปลวไฟก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และการดูดรอปก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเฉินผิงเห็นความสำเร็จของเขา เขาก็ดีใจมากทันทีและกระโดดเข้าหากระแสน้ำวนเปลวไฟ มีแรงดูดขนาดใหญ่อยู่รอบๆกระแสน้ำวนเปลวไฟ ดังนั้นเมื่อความแวววาวของการระเบิดของผู้เฒ่าตู้มาสัมผัสกับกระแสน้ำวนเปลวไฟ มันจะถูกดูดซับและหายไปทันที เฉินผิงเข้าสู่กระแสน้ำวนเปลวไฟโดยไม่ลังเล ด้วยแก่นแท้ของไฟเขาจึงไม่ต้องกังวลว่าจะถูกกระแสน้ำวนเปลวไฟดูดเข้าไปในรอยแตกร้าว เมื่อเห็นเฉินผิงรีบวิ่งเข้าไปในกระแสน้ำวนเปลวไฟอีกครั้ง พยายามหลบหนีจากกระแสน้ำวนเปลวไฟ ผู้เฒ่าตู้ก็ส่งเสียงอย่างเย็นชา พึ่งคราวนี้มันไม่มีประโยชน์แม้ว่าคุณจะหนีเข้าไปในกระแสน้ำวนเปลวไฟก็ตาม ผู้เฒ่าตู้ตะคอกอย่างเย็นชาขยับร่างกายทันทีและติดตามเฉินผิง ผู้เฒ่าตู้มีใบหน้าผีเพื่อปกป้องเขาในครั้งนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่กลัวกระแสน้ำวนเปลวไฟ และติดตามเฉินผิงเข้าไปในกระแสน้ำวนเปลวไฟโดยตรง เมื่อเฉินผิงเห็นสิ่งนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะตกใจและมุ่งหน้าไปยังศูนย์กลางของกระแสน้ำวนเปลวไฟด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขา นั่นคือจุดที่แรงดูดสูงสุด แต่การเคลื่อนที่ในกระแสน้ำวนเปลวไฟนี้ยากพอๆกับการตกลงไปในหนองน้ำ การไม่ก้าวแม้แต่ก้าวเดียวก็ใช้พลังงานมหาศาล ผู้เฒ่าตู้มีความกังวลอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ว่ายังไงก็ตามเขาจะต้องฆ่าเฉินผิง แม้ว่าผู้เฒ่าตู้จะเคลื่อนไหวลำบาก แต่ฝ่ามือของเขายังคงโจมตีเฉินผิง ในขณะนี้เฉินผิงไม่เพียงแต่ต้องหลีกเลี่ยงการถูกผู้เฒ่าตู้จับ แต่ยังต้องหลีกเลี่ยงการโจมตีของเขาด้วย อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่ยากลำบากของการเคลื่อนไหวนี้ เป็นการยากมากที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีของผู้เฒ่าตู้ คลื่นไฟขั้นสูงสุดกระทบกับเฉินผิง แม้ว่าเฉินผิงจะมีแก่นแท้ของไฟขั้นสูงสุด แต่เขาก็ไม่กลัวเปลวเพลิงในกระแสน้ำวนเปลวไฟ แต่ไฟขั้นสูงสุดของผู้เฒ่าตู้ไม่สามารถปิดกั้นได้ด้วยแก่นแท้ของไฟขั้นสูงสุด ไฟอันทรงพลังปะทะเฉินผิงอย่างแน่นหนา ทำให้เฉินผิงรู้สึกเขินอายอย่างยิ่ง 555 เจ้าหนูวันนี้เจ้าจะต้องตายข้าอยากเห็นเจ้าค่อยๆถูกฆ่าทรมานจนตาย เมื่อเห็นเฉินผิงไม่สามารถหลบการโจมตีของเขาในกระแสน้ำวนแห่งเปลวเพลิงได้ ผู้เฒ่าตู้ก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ไม่แน่ใจว่าใครอยู่ใครตาย หลังจากที่เฉินผิงพูดจบแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ก็เบ่งบานออกมาจากร่างกายของเขา และจากนั้นเขาก็เห็นเงาปรากฏขึ้นอย่างช้าๆจากเหนือหัวของเฉินผิง หลังจากนั้นทันทีภาพหลอนนี้ก็ซ้อนทับกับร่างกายของเฉินผิง และร่างกายของเฉินผิงก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ธรรมกายเพลิงแท้จริงได้เปิดใช้งานแล้วในเวลานี้ ตามความคิดของเฉินผิงร่างของธรรมกายในทะเลแห่งจิตสำนึกก็แข็งแกร่งขึ้นมาก แม้แต่จอมมารฉีหยุนก็มองดูธรรมกายเพลิงแท้จริงของเฉินผิงด้วยความอิจฉา ด้วยร่างกายธรรมนี้ เฉินผิงสามารถทำให้ร่างกายของเขาอ่อนลงและอารมณ์ต่อไปได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแม้ว่าร่างกายของเขาจะถูกทำลายและไม่มีทางสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ เฉินผิงก็สามารถอยู่รอดต่อไปได้ด้วยร่างกายธรรมของเขา และร่างธรรมนี้ก็เหมือนกับร่างของเฉินผิงทุกประการ ซึ่งเทียบเท่ากับร่างที่สองของเฉินผิง ฉันไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วกายธรรมแห่งไฟที่แท้จริงนี้จะควบแน่นได้มากเพียงใด มันจะเป็นอมตะไม่ได้หรือ ตราบใดที่ร่องรอยของจิตวิญญาณยังเหลืออยู่ ก็สามารถเกิดใหม่ได้ หากจอมมารฉีหยุนมีร่างธรรมเขาจะไม่ต้องไปหาซากศพก่อนที่เขาจะได้เกิดใหม่ เฉินผิงรู้สึกถึงการผสมผสานกับธรรมกาย และพลังที่ไม่อาจอธิบายได้ก็ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขาบทที่ 30 คุณทำได้ยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเปลวไฟที่อยู่รอบๆเฉินผิงไม่รู้สึกร้อนอีกต่อไปแต่เป็นความรู้สึกที่สบายมากในเวลานี้ร่างกายของเฉินผิงกำลังฉายแสงและเขาถูกรายล้อมไปด้วยเปลวไฟสีแดงเขาราวกับผู้เป็นอมตะลงมายังโลกและเฉินผิงก็เข้าใจความหมายที่แท้จริงของธรรมกายเพลิงแท้จริงอย่างแท้จริงกายธรรมแห่งไฟที่แท้จริงคือกายธรรมที่เติบโตโดยใช้ไฟขั้นสุดยอดดังนั้นเมื่อร่างกายธรรมรวมเข้ากับเฉินผิงการโจมตีด้วยไฟขั้นสูงสุดของผู้เฒ่าตู้ก็เหมือนกับการจักกะจี้เฉินผิงฉันไม่รู้ว่ากายธรรมไฟที่แท้จริงนี้มีจุดอ่อนหรือไม่และร่างกายธรรมไฟที่แท้จริงยังไม่ได้รับการพัฒนาเต็มที่และฉันไม่รู้ว่ามันจะทนไฟได้รุนแรงแค่ไหนแต่เนื่องจากมีธรรมกายแท้จริงในนิกายจื่อหยานแล้วนิกายกังฟูอื่นๆก็มีธรรมกายของเทคนิคกังฟูอื่นๆด้วยหรือไม่เฉินผิงตกตะลึงอย่างมากและสุ่มเดาเขายังรู้น้อยเกินไปเกี่ยวกับธรรมกายเพลิงแท้จริงนี่เทคนิคแบบไหนเมื่อผู้เฒ่าตู้เห็นเฉินผิงเช่นนั้นเขาไม่กลัวการโจมตีด้วยไฟขั้นสูงสุดของตัวเองด้วยซ้ำในเวลานี้ผู้เฒ่าตู้ดูสับสนและในหัวของเขาเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามเขาไม่เข้าใจจริงๆว่าเฉินผิงซึ่งอยู่ในระดับที่4ของอาณาจักรข้ามความทุกข์ยากสามารถคิดกลอุบายบางอย่างเป็นครั้งคราวได้อย่างไรเขาไม่เคยเห็นวิธีการเหล่านี้มาก่อนและเขาไม่เข้าใจด้วยซ้ำเดิมทีฉันคิดว่าเฉินผิงเป็นเต่าในโกศและจะต้องตายอย่างแน่นอนแต่จะเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเปลวไฟสีแดงรอบๆเฉินผิงดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่าไฟสูงสุดของเขามากข้าพเจ้าเป็นพระภิกษุในแดนมหายานจะกลัวท่านได้อย่างไรพระภิกษุระดับสี่ตัวน้อยในแดนข้ามความทุกข์ยากไม่ว่าคุณจะมีความพิเศษขนาดไหนทุกอย่างก็เปล่าประโยชน์เมื่อเผชิญกับช่องว่างของอาณาจักรฉันไม่เชื่อว่าคุณจะสามารถเอาชนะฉันได้ผู้เฒ่าตู้ไม่เชื่อว่าเฉินผิงจะเอาชนะเขาได้แม้ว่าการแสดงของเฉินผิงจะน่าประหลาดใจแต่อาณาจักรของเขาอยู่ที่นี่การก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในอาณาจักรนี้จะได้รับการชดเชยด้วยแบบฝึกหัดเพียงหนึ่งหรือสองครั้งได้อย่างไรผู้เฒ่าตู้คำรามด้วยความโกรธและฝ่ามือทั้งสองของเขาประสานกันในเวลาเดียวกันใบหน้าผีหลายสิบหน้าบนร่างของเขาก็เปิดปากพร้อมกันและออร่าสีดำยังคงหลั่งไหลออกมามุ่งหน้าไปยังเฉินผิงในเวลาเดียวกันแต่เฉินผิงมองไปที่ผู้เฒ่าตู้ในขณะนี้แต่ตอนนี้เขาไม่มีความตื่นตระหนกอีกต่อไป ในขณะนี้หลังจากรวมธรรมกายไฟแท้จริงแล้วเขารู้สึกเหมือนปลาในน้ำในวังวนแห่งเปลวไฟนี้ดูเหมือนว่าร่างกายนี้จะเกิดมาเพื่อเปลวไฟมีเพียงสถานที่แห่งนี้เท่านั้นที่เจ้าจะรู้สึกสบายใจและออกแรงอย่างเต็มที่เฉินผิงรู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นเจ้าแห่งแม่น้ำแมกมาแห่งนี้เมื่อการโจมตีกำลังจะไปถึงเฉินผิงเฉินผิงซึ่งเดิมเคลื่อนไหวช้าก็หายตัวไปทันทีผู้เฒ่าตู้ตกใจและมองไปรอบๆอย่างรวดเร็วฉันอยู่นี่เสียงของเฉินผิงมาจากด้านหลังผู้เฒ่าตู้จริงๆร่างกายของผู้เฒ่าตู้ตัวสั่นและเมื่อเขาเห็นเฉินผิงปรากฏตัวข้างหลังเขาเขาก็ไม่เชื่อคุณต้องรู้ว่าในวังวนแห่งเปลวไฟนี้การเคลื่อนไหวตามปกติเป็นเรื่องยากไม่ต้องพูดถึงการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเหมือนเฉินผิงโอกาสนี้เป็นไปไม่ได้แต่เฉินผิงจะเพิกเฉยต่อสิ่งนี้ได้อย่างไรคุณทำแบบนั้นได้ยังไงลูกตาของผู้เฒ่าตู้หดตัวและเขาถามด้วยความไม่เชื่อความแข็งแกร่งของฉันแข็งแกร่งกว่าที่คุณเห็นมากคุณคิดว่าเครื่องบรรณาการ100 ปีจากพันธมิตรผนึกอสูรนั้นง่ายมากที่จะได้รับหรือไม่พระภิกษุจำนวนมากในสวรรค์และโลกมนุษย์กำลังจับตาดูฉันอยู่แต่ก็ไม่มีใครทำสำเร็จคุณไม่คิดว่ามันเป็นโชคของฉันใช่ไหมทุกคนที่คิดจะฆ่าฉันถูกกำจัดไปหมดแล้วและคุณก็ไม่มีข้อยกเว้นเฉินผิงมองไปที่ผู้เฒ่าตู้อย่างเย็นชาค่อยๆยกฝ่ามือขึ้นและเปลวไฟสีแดงก็เต้นอยู่บนฝ่ามือของเฉินผิงขอบพระคุณที่รับชมและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ